โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ในครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครจากฝั่ง Gundam Seed บท เอ็ม เอส วี อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือตัวละครอย่าง Buster Dagger นั่นเองครับ Buster Dagger คือ Buster รุ่น Mass Product ที่ถูกใช้งานในช่วงปี เจ็ดหนึ่ง หรือว่า Gundam Seed ภาคแรก ตัวละครตัวนี้ประวัติมันจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าประวัติของตัวนักบินเนี่ยมันมีเยอะกว่ามากเลย โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากเหตุการณ์เฮลิโอโปลิสที่บัสเตอร์กันดั้มถูกขโมยไปโดยกองทัพซาบ ทางกองทัพโลกจึงได้เริ่มมีการพัฒนาหุ่น Mass Product อย่างแดกเกิลขึ้นมา หรือว่า Strike Gundam รุ่น Mass Product นั่นเองครับ โดยตัวของแดกเกิลจะมีความสามารถในการติดตั้ง backpack Strike Pack และหนึ่งใน backpack Strike Pack ที่มีการสร้างขึ้นมาก็คือ Buster Strike Pack Buster Strike Pack จะเป็นการนำอาวุธหลักของ Buster Gundam มาทำเป็น backpack ให้สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ในการต่อสู้ โดยจะมีอาวุธหลักเป็น Gun Launcher และ High Energy Rifle หรือว่าปืนประกอบหลักของตัว Buster นั่นเองครับ ในการพัฒนา backpack ตัวนี้นั้นค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะมันไม่ใช่แค่การนำอาวุธมาทำเป็น backpack เท่านั้น มันต้องมีการวางระบบใหม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นระบบยิงปืน ระบบเล็งเป้า หรือแม้แต่ระบบพลังงานของตัว Mobile Suit ครับ เนื่องจากว่าอาวุธของ Buster เนี่ยค่อนข้างที่จะกินพลังงานเป็นอย่างมากเลยจำเป็นจะต้องทำให้ Mobile Suit ที่ใช้งาน backpack ตัวนี้สิ้นเปลืองพลังงานน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในระหว่างที่ทำการพัฒนา backpack ตัวนี้อยู่ ข้อมูลการพัฒนากลับถูกทำลายทั้งหมดโดยองค์กรไลเบเรียน เนื่องจากว่าองค์กรไลเบเรียนก็กำลังพัฒนา backpack ตัวนี้เช่นเดียวกัน และองค์กรนี้ก็ไม่อยากจะให้คนอื่นมี backpack แบบเดียวกับของตนเอง เลยได้ทำลายข้อมูลของกองทัพโลกทั้งหมด เพื่อเป็นการครอบครอง backpack นี้แต่เพียงผู้เดียว อีกทั้งตนเองยังมีเส้นสายในกองทัพโลก ได้มีการใช้เส้นสายนี้สั่งห้ามไม่ให้สร้าง Buster Strike Pack ขึ้นมาอีก เป็นการตัดตอนไปครับทำให้กองทัพโลกนั้นไม่สามารถที่จะสร้าง Buster Strike Pack ขึ้นมาได้ จึงยกเลิกการพัฒนาไป และหันไปสร้าง Buster รุ่น Mass Product แทน จากจุดนี้จึงถือกำเนิดเป็น Buster Dagger ขึ้นมา ซึ่ง Buster Dagger มันก็เหมือน Buster ปกติครับ เพียงแค่downgrade เรื่องเกราะเรื่องอาวุธลงมานิดหน่อยเท่านั้นเอง อันดับแรกเลยก็คือตัวของ Dagger ไม่มีการใช้งาน Phase Shift นะครับทำให้เกราะของ Mobile Suit ตัวนี้นั้นจะบางกว่า ในเรื่องของอาวุธก็จะเหมือนกับ Buster ก็จะมี Gun Launcher และ High Energy Rifle หรือว่าปืนประกอบของเจ้าตัว แต่อาวุธนี้ค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองพลังงานในการยิงเป็นอย่างมาก ตัวของ Mobile Suit เลยจะมีระยะเวลาในการปฏิบัติการที่ต่ำเพราะว่าไม่มีการแก้ไขเรื่องพลังงานนะครับ อาวุธที่มีการเพิ่มเข้ามาจะมี beam saber ติดตั้งอยู่ที่แขนของ Mobile Suit ทั้งสองข้าง ซึ่งจุดนี้บัสเตอร์จะไม่มี และจะมีอาวุธที่downgrade ลงมาด้วยก็คือ missile pod เดิมทีแล้วตัวของบัสเตอร์จะมี missile pod ติดตั้งอยู่ที่ไหล่ของ Mobile Suit ข้างละ หก รูใช่ไหม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ข้างละ สาม รูเท่านั้น ระยะในการยิงและระบบเล็งเป้าของตัว Mobile Suit ก็จะเหมือนกับบัสเตอร์กันดั้มเลยครับ ก็คือยิงไม่แม่นเหมือนกันนั่นเอง นิยามโดยสรุปของตัวนี้มันก็คือ Buster ที่มีการ downgrade อาวุธกับเกราะลงมานั่นเองครับ พูดถึงเกราะตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีเกราะ Phase Shift นะครับ แต่ว่ามีการติดตั้งเกราะพิเศษเหมือนกับตัว Dagger ลงไปด้วย นั่นก็คือ Laminate Armor ครับ Laminate Armor เนี่ยจะเป็นการปล่อยของเหลวมาครอบตัว Mobile Suit แล้วใช้ในการป้องกันอาวุธ beam นะครับ ซึ่งเดิมทีแล้ว Laminate Armor เนี่ยจะมีการติดตั้งไว้ที่ยานรบครับ ก็คือยาน Archangel มีการใช้งานอยู่นะ ยาน Archangel มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะครับที่มีการฝ่าชั้นบรรยากาศ มันจะทำการปล่อยของเหลวออกมาไว้ที่ตัวของยานแล้วฝ่าชั้นบรรยากาศใช่ไหมครับ ไอของเหลวนั่นแหละคือ Laminate Armor ครับ ยานรบใช้มันเพื่อต้านความร้อนที่เกิดขึ้นจากการฝ่าชั้นบรรยากาศ ได้มีการนำจุดนั้นมาปรับใช้กับ Mobile Suit เพื่อให้ต้านความร้อนที่เกิดขึ้นจาก beam หรือคือเกราะนี้เป็นเกราะที่เอาไว้ใช้ป้องกัน beam แต่เนื่องจากว่ามันเป็นของเหลวนะครับ มันปล่อยออกมาแล้วมันป้องกันได้เพียงแค่แป๊บเดียวของเหลวนี่ก็จะหายไป แล้วตัว Mobile Suit ก็จะกลับมาสู่สภาพดั้งเดิมของมัน ซึ่งจะไม่เหมือนกับเกราะ Phase Shift ที่มีการเปิดตลอดเวลาตราบใดที่พลังงานของ Mobile Suit นั้นยังคงเหลืออยู่ ระยะเวลาและจำนวนในการใช้ Laminate Armor จึงมีจำกัด แต่อย่างน้อยก็ดีกว่ามันไม่มีของป้องกันตัวเลย กองทัพโลกสร้าง Buster Dagger ขึ้นมาจำนวนมาก แต่ก็ไม่มีการพูดถึงจำนวนที่แน่ชัดว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่เครื่องกันแน่ ส่วนตัวนักบินที่มีการโชว์ว่าขับเครื่องนี้นั้น มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นในตัวของเนื้อเรื่อง นั่นก็คือเลนาเอมิเลียเลนาเอมิเลีย เธอเป็น Natural หรือว่าคนธรรมดาไม่ใช่ Coordinator ซึ่งสังกัดอยู่กับกองทัพโลกนะครับ เธอมีความสามารถในการวางแผนการรบ และมีความสามารถในการขับ Mobile Suit ทุกรุ่นและทุกฝ่ายด้วยนะครับ ก็คือเธอมีความสามารถในการขับ Mobile Suit ที่เป็น โอ เอส ปฏิบัติการของกองทัพซาฟซึ่งโดยปกติแล้ว Natural จะไม่สามารถขับได้ด้วยนั่นเอง Natural ที่มีความสามารถในการขับหุ่น โอ เอส ปฏิบัติการของซาฟได้นั้นมีจำนวนอยู่น้อยนิดเป็นอย่างมาก ซึ่งโดยปกติแล้วพวกนั้นจะมีการศึกษามาก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไปขับ แต่ว่าเธอไม่จำเป็นครับขึ้นไปขับได้เลย แล้วจากเหตุผลนี้เองทำให้เธอเนี่ยได้รับเลือกให้เข้าร่วมในการพัฒนา G Project หรือว่าการพัฒนากันดั้มของกองทัพโลกขึ้นมาก็คือสไตล์อีจิตพวกเนี้ยเธอมีส่วนร่วมในการพัฒนานะครับ แล้วเธอยังได้รับหน้าที่ให้เป็นครูฝึกนักบิน Mobile Suit ที่จะขึ้นขับกันดั้มทั้ง ห้า เครื่องด้วย นี่จะเป็นรูปของนักบิน ห้า คนที่ต้องขึ้นขับสไตล์อีจิตดูเอลบัสเตอร์และบีสนะครับ แต่ว่า ห้า คนนี้เนี่ยกลับตายก่อนในเหตุการณ์เฮลิโอโปลิสเลยไม่สามารถที่จะขึ้นขับหุ่นได้ แล้วนอกเหนือจากนักบิน ห้า คนที่ตายไปแล้ว เธอยังได้ฝึกฝนนักบินอีก สอง คน ซึ่งเป็นนักบินกันดั้มด้วยนะครับ ก็คือเอ็ดเวิร์ด โดยจะเป็นนักบินของซอสคารามิตี้และจีนนักบินของฟลอบิเดนบลูระดับตัวท็อปกันเลยทีเดียว แต่หลังจากนักบิน ห้า คนซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเธอตาย เธอก็ไม่ฝึกนักบินคนอื่นอีกเลยนะครับ เนื่องจากว่าเธอเนี่ยโกรธแค้นกลุ่ม Coordinator เป็นอย่างมาก แล้วก็อยากจะไปสอยพวกมันด้วยตนเอง เธอเลยได้ขึ้นขับ Mobile Suit อีกครั้งหนึ่ง โดยจะขับตัวของ Buster Dagger ตัวนี้นั่นเอง แต่ว่าเธอเนี่ยมีความโกรธแค้นกับ Coordinator ก่อนหน้านั้นอีกครับ ในอดีตเนี่ยตัวของเธอนั้นได้สูญเสียน้องชายไป เป็นเหตุความขัดแย้งระหว่าง Coordinator กับ Natural โดยปกตินะ เหตุการณ์พวกนี้คนที่ก่อจะเป็น Natural แต่ว่าเนื่องจากเธอเป็น Natural ครับ เธอก็ต้องโทษ Coordinator ไว้ก่อนเลย จะกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเข้าร่วมกับกองทัพโลกนั่นเองครับ หลังจากที่ลูกศิษย์เธอตายเธอได้เข้าร่วม Operation แปดแปด Operation แปดแปด จะเป็น Operation ที่เกิดขึ้นในวันที่ แปด เดือน แปด นั่นเองครับ Operation นี้เนี่ยจะเป็นปฏิบัติการที่ทำการบุกโจมตีกองทัพซาฟที่อยู่บนโลก ฐานที่เธอบุกโจมตีเป็นฐานที่ใช้จอดยานมิเนวาในกันดั้ม seed destiny ครับ หรือว่าฐานคาเพนทาเรียเบส แผนการของเธอคือการบุกโจมตีในทางบกทางทะเลและทางอากาศ พร้อมกับบุกโจมตีในทุกทิศทางอ้อมฐานทัพเลยครับทำให้ฐานทัพนี้ตั้งรับการบุกโจมตีของเธอไม่ทันทำให้ฐานทัพนี้เสียเปรียบในการรบเป็นอย่างมาก แต่ว่าตัวเธอนั้นกลับไม่ได้อยู่จนฐานทัพนี้ถูกยึดครับ เนื่องจากว่ามีคำสั่งให้เธอนั้นขึ้นไปต่อสู้บนอวกาศในศึกสุดท้ายของกันดั้มซีดซะก่อนทำให้ฐานทัพนี้ไม่ถูกตีแตก แล้วอยู่ยาวจนถึง destiny เลยนั่นเอง ส่วนตัวเธอที่ถูกส่งขึ้นอวกาศนั้นไม่ได้มีแผนการในการรบ เพราะเป็นคำสั่งกระทันหันอีกทั้งเธอไม่ได้เอาลูกทีมไปด้วยนะครับ เพราะลูกทีมของเธอต้องต่อสู้อยู่บนพื้นโลกครับทำให้เธอเนี่ยเรียกได้ว่ามาแบบเหมือนทหารทั่วไปอ่ะ แค่แบบว่าเขาสั่งมาให้สู้ก็สู้ๆไปงั้นแหละ ระหว่างนั้นเองเธอก็ถูกฟรีดอมยิงตกแบบไม่ทันรู้ตัวเลยครับทำให้บทของเธอจบลงไปในกันดั้มซีดภาคแรก ถ้าเลนะอยู่ที่โลกต่อฐานนั้นคงกลายเป็นของกองทัพโลกไปแล้วครับ กองทัพโลกมันเห็นแค่ว่าเลนะเนี่ยเป็นนักบินที่เก่งคนหนึ่งส่งขึ้นไปสู้บนอวกาศเลยจบแค่นั้นเอา มันก็ง่ายไปบางทีมันใช้คนไม่ถูกเวลาเอาซะเลย ความสามารถในการวางแผนการรบและความสามารถในการขับ Mobile Suit ของเธอนั้นทำให้เธอได้ฉายาว่ามิดาเระซากุระหรือว่าซากุระปั่นป่วน ซึ่งเกิดขึ้นมาจากแผนการรบของเธอนั่นเองครับที่เธอเนี่ยใช้แผนการรบแบบสายฟ้าแลบสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูแล้วก็ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเปรียบเสมือนกับซากุระที่ร่วงโรยเธอเลยได้ฉายานี้มา ถึงแม้ว่าจะจบเหตุการณ์กันดั้มซีดที่เธอถูกฟรีดอมยิงตกแต่เหมือนเดิมครับไอคิล่ามันไม่ได้ยิงใครตายอยู่แล้วเธอไม่ได้ตายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับทำให้เธอยังมีชีวิตอยู่จนถึงปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วเธอจะได้เปลี่ยนเครื่องไปขับซอสคารามิตี้ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกับลูกศิษย์ของเธอครับในจุดนี้ประวัติของเธอยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่าต่อในซอสคารามิตี้กันดั้มทีหลังแล้วกันแต่ก่อนจะจบคลิปเราจะขอพูดถึงรอยแผลเป็นกันหน่อยครับโดยตัวของแผลเป็นนี้เนี่ยมันจะเป็นสีชมพูแล้วก็เป็นรูปเกลีบดอกซากุระด้วยครับแล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่มาของชื่อฉายาซากุระปั่นป่วน anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。